สวัสดีค่ะเด็กๆครูอ้วนค่ะ วันนี้เราจะพามาชมสวนของโรงเรียนเรานะคะว่ามีผลไม้ผักอะไรบ้างนะคะ มาดูชนิดชนิดแรกเลยนะคะ ข่าค่ะข่าของเรามีข่า มีกล้วยนะคะ ถัดมาถัดมาใต้ต้นกล้วยของเรามีพริกนะคะ มีพริก เดี๋ยวเราจะค่อยๆให้เด็กๆได้ดูนะคะว่ามีกล้วย มีพริก แล้วก็มีกระเพรา มีผลกล้วยด้วยนะคะ กล้วยของโรงเรียนเรามีหลายชนิดนะคะ มีกล้วยแคระ กล้วยน้ำว้า ถัดมา มีกล้วยไข่ ต่อมามีกล้วยหอมนะคะนี่เป็นหอมทอง แล้วก็มีต้น มะละกอ มะละกอของเรามีกี่ต้นคะเด็กๆสองต้นเลยนะคะ แล้ว สวนของเรายังมี อะไรคะเด็กๆ ดอกอัญชันค่ะ ดอกอัญชัน เป็นผักที่สามารถนำเอาไป ชุบแป้งทอดได้อร่อย แล้วก็ทำน้ำดอกอัญชันได้นะคะ ต่อมานะคะ คุณครูก็ได้ปลูกผักไว้ให้เด็กๆนะคะ เดี๋ยวเวลาโรงเรียนเปิดมาเราก็จะได้ชิมผักบุ้งกัน ตอนนี้ผักบุ้งของครูอ้วนปลูกได้หนึ่งสัปดาห์แล้วนะคะ ถัดมา เด็กๆจะเห็นว่าเป็นกระถางโล่งๆ กระถางโล่งๆนี้ก็ปลูกเหมือนกันนะคะ แต่ยังไม่งอก เป็นผักบุ้งเหมือนกัน แล้วต้นเล็กๆ ที่เด็กๆบางคนบอกว่าเหมือนผักชีเลยค่ะ เขาเรียกอะไรนะคะ ขึ้นช่าย คุณครูลองทดลองปลูกไว้สามต้น เดี๋ยวเด็กๆมาเด็กๆก็จะได้ลองชิมกันนะคะ จ้าเมื่อสักครู่นี้เราก็พาเด็กๆไปบริเวณโรงเรียนของเราเนาะ มี พาไปดูผัก ผลไม้ โรงเรียนของเราก็มีกล้วยอ่าเด็กๆได้รู้จักกล้วย มีทั้งกล้วยหอม กล้วยน้ำว้า กล้วยไข่ กล้วยแคะ แล้วก็ยังมีพริก กระเพรา เดี๋ยวเราพอเราเข้าห้องมานะคะ พาเด็กมาร่มๆก่อน มีผลไม้ที่คุณครูทำเป็นสื่อออกมานะคะ ให้เด็กๆได้ดู ก่อนที่เราจะไปดูของจริงกันใน ครั้งต่อไป หรือว่าเวลาเรามาโรงเรียน เราก็จะได้เห็นของจริงกัน เป็นผลไม้ที่เด็กๆได้รับประทานบ่อยๆ เรามาดูผลแรกกันเลยนะคะว่า เรา รู้จักไหม เด็กๆว่า เป็นผลไม้ชื่ออะไร ดูไปก่อนนะเดี๋ยวครูขออนุญาตเรียงก่อน คุณครูมี ชมพู่เด็กๆเคยทานไหมคะ แน่นอนเด็กๆต้องทานได้อยู่แล้ว เคยทานกันมาแล้วนะคะ ชมพู่ คุณครูมีชมพู่ให้เด็กๆดู และ เราลองมาฝึกนับกัน ว่าคุณครูมีชมพู่กี่ผลนะคะ ลองนับเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ คุณครูมีชมพู่อยู่สิบผลนะคะ อ่ะ เด็กๆลองนับเป็นภาษาอังกฤษสิคะ นับได้ไหม แต่คุณครูเชื่อว่าเด็กๆต้องนับได้นะคะ อ้าว เริ่มค่ะ one two three four five six seven eight nine ten อ่ะ ตบมือให้เด็กๆกันหน่อยนะคะ คุณครูคิดว่าเด็กๆต้องได้แน่นอน ขออนุญาตเก็บชมพู่ใส่ตะกร้าไว้ก่อนนะคะ ต่อมา ผลไม้อีก ชนิดหนึ่งคือ แอปเปิล แอปเปิลภาษาอังกฤษก็ apple ภาษาจีนคะ 苹果 โอเค เด็กเก่งมากเลย คุณครูก็มีแอปเปิลมาให้เด็กๆดูนะคะ คุณครูมีแอปเปิลอยู่ กี่สีคะเด็กๆ สองสีคือสีแดงแล้วก็ สีเขียว สีแดงมีผลใหญ่ สีเขียวมีผลเล็กนะคะ สีแดงกับสีเขียวเด็กๆชอบผลสีแดงหรือสีเขียวดีคะ อ๋อ บางคนก็ชอบสีแดง บางคนก็ชอบสีเขียวนะคะ อร่อยแล้วก็มีประโยชน์ทั้งคู่เลย ผลไม้ชนิดที่สองคือแอปเปิลมีกี่ผลนะ เดี๋ยวลองนับใหม่สิคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครูอ้วนมีแอปเปิลแค่ห้าผลเท่านั้นนะคะวันนี้ครูอ้วนขออนุญาตเก็บก่อน มันจะมีผลไม้อีกหนึ่งชนิดนะคะที่คุณครูอ้วนมีแค่ผลเดียว เด็กๆทราบไหมคะอันนี้คืออะไร เด็กๆบอกว่าไม่ทราบ ครูเฉลยให้เลยนะคะอันนี้คือสับปะรด ว่ามีมีเด็กๆถามครูว่าทำไมสับปะรดเป็นสีชมพูครูอ้วนอยากได้สับปะรดสีชมพูค่ะแล้วแล้วจริงๆแล้ว สับปะรดสีอะไรคะเด็กๆอ๋อสีส้มใช่หรือเปล่าคะ สีเหลืองอ๋อใช่หรือเปล่าเดี๋ยวเรา กลับจากการปิดเรียนเดี๋ยวกลับมาเราจะมาดูกันนะคะ สับปะรดเราจะสีอะไรของจริงนะคะครูอ้วนขออนุญาตเก็บก่อนต่อมา คุณครูมี ผลไม้อีกหนึ่งชนิดเด็กๆว่าอะไรคะ ส้ม ยังไม่ถูกนะคะส้มจะไม่มี จุกตรงนี้นะคะ อ๋อมังคุดเก่งมากเลยค่ะเด็กๆอันนี้มังคุดนะคะมังคุดคุณครูมีมังคุด หนึ่ง สอง สามคุณครูมีมังคุดสามผลเด็กๆดูนะคะมังคุดสามผลนี้ เด็กๆว่า สีอะไรผลใหญ่ สีอะไรผลเล็ก สีอะไรคะเด็กๆลูกนี้ใช่ไหมคะ ไม่ใช่เล็กนะคะอันนี้เล็กไหมคะเล็กดังนั้นสีม่วงจะเล็กกว่านะคะจะเล็กกว่าสีชมพูเข้มอันนี้นะคะเด็กๆสามารถเปรียบเทียบเล็กใหญ่ได้เก่งมากเลยค่ะขออนุญาตเก็บก่อนนะคะสุดท้าย อันนี้คุณครูอ้วนชอบมากเลยนะคะเด็กๆทราบไหมคะคืออะไร ส้มเก่งมากค่ะเยี่ยมเลยคุณครูมีส้มหลายผลเลยนะคะ แต่วันนี้คุณครูอ้วนเอาลงมาให้ดูแค่ สี่ผล เด็กๆว่าส้มสี่ผลนี้เท่ากันไหมคะ ไม่เท่ากัน ผลไหนใหญ่ ผลนี้ใหญ่ไหมคะ ไม่ใหญ่ ผลนี้ใหญ่ไหมคะ อ๋อผลนี้ใหญ่ดังนั้นคุณครูอ้วน มีส้มสองผลที่มีใหญ่แล้วก็เล็กนะคะ ผลไม้ที่คุณครูอ้วนเอามาให้เด็กๆดูวันนี้ เด็กๆชอบรับประทาน อะไรมากที่สุดตอบครูอ้วนมาได้เลยนะคะฝาก ฝากเด็กๆส่งมาในไลน์เลยว่าวันนี้หนูชอบอะไร อะไรอร่อยรสชาติเป็นยังไงเด็กๆช่วยบอกคุณครูด้วยวันนี้ครูอ้วนก็ขอจบ การเรียนรู้เรื่องผลไม้และผัก ให้เด็กๆไว้เท่านี้นะคะบ๊ายบายค่ะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบายนะ
คะ See you ค่ะ บ๊ายบายจริงๆค่ะ